สวนดุสิตโพลได้ระบุนะคะว่าหลังจากที่พลเอกชวลิตยงใจยุทธได้ออกมาพูดถึงเรื่องของการปฏิวัติซ้อนทำให้เกิดความกังวลมากขึ้นว่าบ้านเมืองจะกลับไปวุ่นวายอีกครั้งค่ะ สวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตได้เปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นประชาชนทั่วประเทศจำนวน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า คนระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาถึงกรณีที่พลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตนายกรัฐมนตรีออกมาเตือนรัฐบาลและคสช.ให้ระวังการเกิดปฏิวัติซ้อนและหากมีการบรรจุที่มาของนายกรัฐมนตรีด้วยการให้ประชาชนเลือกโดยตรงในรัฐธรรมนูญพบว่าข่าวการปฏิวัติซ้อนทำให้ประชาชนรู้สึกกังวลเป็นห่วงสถานการณ์บ้านเมืองไม่อยากให้เกิดความวุ่นวายขึ้นอีกมากที่สุดถึงร้อยละ แปดสิบจุดหกหนึ่ง รองลงมาร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดสองศูนย์ เห็นว่าหากมีการปฏิวัติซ้อนภาพลักษณ์ประเทศจะยิ่งเสียหายเศรษฐกิจตกต่ำและร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ ระบุว่ายังไม่รู้ข้อเท็จจริงอาจเป็นเพียงข่าวลือควรตรวจสอบแหล่งที่มาของข่าว เมื่อถามว่าประชาชนคิดว่าการปฏิวัติซ้อนมีทางเกิดขึ้นได้หรือไม่พบว่าร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดแปดสาม มองว่าไม่น่าเกิดขึ้นเพราะบ้านเมืองสงบเรียบร้อยมากขึ้นคสช.มีอำนาจในการบริหารดูแลเต็มที่ไม่อยากให้บ้านเมืองกลับไปวุ่นวายอีกครั้ง ส่วนร้อยละ สามสิบสี่จุดศูนย์สี่ บอกว่าไม่แน่ใจเพราะยังไม่รู้รายละเอียดที่ชัดเจนต้องติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิดอาจเกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์ทางการเมืองและร้อยละ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งสาม ระบุว่าน่าจะเกิดขึ้นได้เพราะยังมีอีกหลายกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยและมีการเคลื่อนไหวอาจมีผู้ที่ต้องการสร้างความวุ่นวายการเมืองเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาอาจมาจากปัญหาเศรษฐกิจไม่ดีประชาชนเดือดร้อน ทั้งนี้ประชาชนมองว่าผลเสียถ้ามีการปฏิวัติซ้อนเกิดขึ้นร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดสามสอง มองว่าทำให้ประเทศชาติเสียหายการพัฒนาหยุดชะงักเศรษฐกิจตกต่ำและร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดห้าสี่ บ้านเมืองไม่สงบเกิดเหตุการณ์วุ่นวายและอาจมีเหตุรุนแรงเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามประชาชนส่วนใหญ่ถึงร้อยละ แปดสิบห้าจุดห้าเจ็ด คิดว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะมีการปฏิวัติซ้อนเกิดขึ้นเพราะคสช.และรัฐบาลบริหารได้ดีบ้านเมืองกำลังจะเดินหน้าควรให้โอกาสและใช้เวลาสักระยะหากเกิดความวุ่นวายอีกประเทศจะยิ่งเสียหายคนไทยบอบช้ำมามากแล้ว มีเพียงร้อยละ สิบสี่จุดสี่สาม ที่เห็นว่าถึงเวลาแล้วเพราะยังมีบางกลุ่มที่เคลื่อนไหวมีความขัดแย้งในบ้านเมืองเพิ่มขึ้นประชาชนยังเดือดร้อนสภาพเศรษฐกิจตกต่ำ